Toyota Veloz 1.5 Premium นะคะ คุณพี่จ๋าไมล์แค่ 53,000 เท่านั้น รถสภาพสวยพร้อมใช้นะ คุณพี่รอเสิร์ฟพี่ๆถึงหน้าบ้านแล้ว รายละเอียดตัวรถนะคะ แล้วก็พร้อมกับ rate การผ่อนมิกกี้บอกในคลิปเต็มแล้ว ใครสนใจหรือกำลังหาสเปคนี้อยู่บอกเลยพี่ ของดีมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านแล้วนะ ไปดูรายละเอียดคลิปเต็มแล้วก็เพิ่มเติมได้ ใครสนใจมาก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างที่มิกจะขึ้นจากคลิปตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ มิกกี้เอารถสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมอีกแล้ว หลังจากที่ใครน่าจะเห็นผ่านๆตาไปบ้างเนาะสำหรับ Veloz คันนี้นะคะ วันนี้พร้อมให้พี่ๆเป็นเจ้าของแล้วค่ะ ปรับสภาพเก็บงานมาหมดแล้วเรียบร้อย เก็บงานของเราไม่ใช่การไปยุ่งกับตัวโครงสร้างนะคุณพี่ น่าจะเห็นคลิปเข้าใหม่ผ่านๆกันแล้วเนาะวันนี้คือเอาจะมาให้โชว์อีกทีหนึ่ง before after นะคะ หลังจากเราล้างรถแบบ VIP ให้เป็นยังไงนะคุณพี่จ๋ามาชมกันเลยสำหรับตัว Toyota Veloz ตัวนี้ 1.5 Premium ค่ะคุณพี่ไมล์น้อยนะ เหมือนซื้อมาจอดคุณพี่จ๋าสภาพตัวบอดี้ด้านนอกเนี่ยน่าจะเห็นกันตั้งแต่ตอนเข้าใหม่แล้วแหละเนาะโครงสร้างก็รับประกันลักยิ้มแก้มข้างไม่มีแถมเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของตัวบอดี้รถ ขัดสีไปให้ใหม่รอบคันเลยคุณพี่เงาวับจับใจเลยนะคะ ตัวนี้รอยสะเก็ดหินด้านหน้าเนี่ยไม่มีตั้งแต่แรกเข้าอยู่แล้วนะ แล้วก็ดูเลย ตัวนี้ได้กล้องมอง 360 องศารอบคันนะคะ คุณพี่จ๋าไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะ แต่งโครเมียมครอบมาให้อีก 1 รอบต่างหากล้อแม็กเนี่ยก็พี่ๆเห็นแล้วแหละเนาะว่ามันไม่มีส่วนไหนนะคะ ที่ต้องเอาไปขัดไปเก็บงานเพิ่มเติมเลย สภาพสมบูรณ์ครบทุกล้อแล้วก็ได้ดิสเบรกคู่หน้านะคะ คุณพี่จ๋าแล้วก็แม็กเนี่ยได้รัดมาด้วยยาง Bridgestone ด้วยคุณพี่ยางปี 23 เลยนะ นี่เลยค่ะ ตัวตำแหน่งกล้องมอง 360 องศารอบคันก็จะอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังตรงนี้เนาะคุณพี่สังเกตได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากๆเลยคุณพี่รถปี 2022.23 ไมล์แค่ 53,000 โลเท่านั้นนะคุณพี่คะสภาพสวยพร้อมใช้เลย เบ้าจับกันรอยมีมาให้นะ แล้วก็ได้กุญแจ push start ไปนะคะ กุญแจ smart keyless ปุ่ม push start นั่นเอง คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ฟิล์มก็ QC มาให้นะคะ ติดตั้งไปให้ใหม่เลย ถ้ามีเสื่อมแม้แต่บานเดียวนะคุณพี่บอดี้เส้นสันด้านบนนี้เลย ไม่มีรอยบุบนะคะ คุณพี่จ๋ารถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำมา อันนี้ก็คือมีใบรับประกันตัวรถให้นะ QC ให้แล้วนะคะ คุณพี่จ๋าครบเลย ทุกขั้นตอนคุณพี่เรื่องตัวถังโครงสร้างเลขไมล์เรื่องสีนะคะ รับประกันให้ 274 รายการเลย แล้วก็ไปชมกันต่อเนาะด้านหลังนะคะบอดี้โดยรวมของเขาเนี่ย ตัวด้านหลังจะได้เป็นตัวไฟแบบ LED ค่ะคุณพี่ ยังไม่พอนะ ได้เซ็นเซอร์ไปอีก 2 จุดสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวท็อปก็มากับออปชันเพิ่มเติมนะคะ เสริมมา ตัวกล้องถอยมีให้กระจกไร้ฝ้า หรือว่าการปัดน้ำฝนนะคะเสาวิทยุแบบ shark fin มีให้แล้วก็ด้านในเนี่ย ใครห่วงเรื่องโครงสร้างมิกกี้จะเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งนะคุณพี่พวกสปอตเม็ดอาร์คไม่ว่าจะเป็นตัวฝาท้ายเองนะคะ คุณพี่จ๋าดูเลย สังเกตเอาเลยนะคุณพี่ หรือว่าจะเป็นตัวรถตัวโครงสร้างเขาเนี่ยน็อตที่ยึดระหว่างตัวฝากระโปรงกับตัวถังไม่เคยมีรอยอ้ารอยแง้มรอยขันรอยไขเลยนะ ตัวนี้สังเกตได้ง่ายนะคะ ในพวกรถมือสองถ้าพี่ๆสังเกตเห็นเนี่ยคุณพี่ต้องเช็คประวัติรถดีๆละว่ามันไปทำอะไรมา แต่ที่นี่เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ แล้วรถปีใหม่มากคุณพี่warranty จากศูนย์ยังเหลืออีกนะ ยังเหลืออยู่นะคะ คุณพี่จ๋าอ่ะใครสนใจคันนี้เบอร์ด้านล่างที่พี่ๆเห็นนะคะ โทรมาได้เลยนะ เบอร์ของมิกกี้เอง 081-1419094 นะคะ Veloz คันนี้ พร้อมให้พี่ๆเป็นเจ้าของได้แล้วในวันนี้นะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ออปชันที่ได้ไปเพิ่มก็คือถาดฝาท้าย แถมมาตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยคุณพี่ แถมมาตั้งออกจากป้ายแดงเลยนะ ไฟส่องสว่างด้านหลังมี แล้วเบาะคู่หลังนะคะ คุณพี่จ๋า อันนี้เนี่ยเป็น3ที่นั่งเนาะ ไอ้3แถวนะคะ7ที่นั่งคุณพี่ ดูเลยนะ นี่ถ่ายให้ดูเลยคุณพี่ โอ้โห สภาพสวยแล้วข้างในเนี่ย body ตัวรถนี่กว้างมากๆ ทัศนวิสัยดีมากๆเลยนะคะ คุณพี่จ๋า ทัศนวิสัยดีมากๆเลยนะ ถือว่าโปร่งโล่งทุกที่นั่งเลยคุณพี่ ใครที่มองหาความคุ้มค่าอยู่นะคะ ก็มาจัดไปได้เลยเนี่ยตัวนี้นะคะ คุณพี่ ปรับเบาะหลังได้ด้วย เบาะหลังเนี่ยปรับได้ 2 ระดับนะ เห็นไหมมิกกี้ปรับให้ดูนะคะ แยกพับปรับซ้ายขวาแบบนี้เนาะคุณพี่ หรือว่าจะพับเอนอนไปแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ พับเอนอนไปได้เลย แค่ดึงขึ้นนะ พับไม่ยาก มือเดียวพับได้นะคะอ่ะ อันนี้เราพับล็อกข้างหลังกันแล้วเนาะ ก็คือมันต้องขยับอีก step หนึ่งแหละถึงจะได้นะคุณพี่ เบาะตอนหลังตอนกลางพับได้หมดเลยค่ะคุณพี่ ทั้งตอนหลังแล้วก็ตอนกลางนะ พับได้หมดเลย เรื่องโครงสร้างด้านหลังเราดูกันคร่าวๆแล้วเนาะคุณพี่จ๋า อุ่นใจได้เลย ไฟท้ายเนี่ยคุณพี่ก็ไฟเดิมของเขาเลยนะ ประวัติศูนย์มีให้เช็คนะคะ คุณพี่ สมุดคู่มืออะไรก็มีครบหมดเลย เบ้าจับกันรอยมีให้ครบทุกบาน นี่เลยค่ะ กว้างมากๆ สูง 180 นั่งได้สบายเลยนะ หัวตัว headroom ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะกว้างแล้วแอร์มีให้ครบทุกตอนเลยนะคะ คุณพี่จ๋า เย็นสบายรอบคัน scuff plate มีติดให้หมดแล้วนะคุณพี่ ใครที่บ้านมีผู้โดยสารเยอะๆนะคะ ครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยนั่งกันได้สบายมากๆเลยนะ นั่งสบายมากๆเลยคุณพี่จ๋า ตัวนี้ก็พับเบาะมาอย่างนี้เนาะ พับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอนพับลงไป ขึ้นลงได้ง่ายนะคุณพี่ จำลองภาพให้เห็นนะคะคร่าวๆเนาะ แล้วก็ดูตัวเบาะด้านในกันอีกสักนิดหนึ่ง นี่เลยค่ะคุณพี่จ๋า ขึ้นลงสะดวกสบายนะ เพราะว่าตัวถังไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะคุณพี่คะ ถ้ามุมกล้องมันเวียนหัวก็คอมเมนต์มาบอกมิกกี้ให้มิกกี้ปรับปรุงได้เลยนะพี่ๆจ๋า คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวมิกกี้ ไปตอบกลับให้ทุกคอมเมนต์แน่นอนเวลาลงคลิปเนาะไปดูกันต่อ พวกรายละเอียดตัวรถหัวน็อตนะคะ โครงสร้าง ซ้ายขวาหน้าหลังมิกกี้เปิดให้ดูได้ทุกจุดเลยนะ คุณพี่จ๋าอุ่นใจได้เลย ซื้อรถกับมิกกี้ที่เพชรยนต์ได้รถคุณภาพไปใช้แน่นอนค่ะคุณพี่ เนี่ยด้านในตรงกลางมีไฟ ambient light ให้ด้วยนะคุณพี่ แล้วก็ตัวนี้ช่องเก็บของของเขาจะมีอีกนิดนึงนะ แล้วก็ช่องเสียบ USB เนี่ยเขาจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ให้ด้วย โลโก้ Veloz มีครบ สมุดคู่มือ book service นะคะ เล่มสำเนามีให้ครบหมดเลยจากคุณพี่แล้วก็คันนี้ ที่เขาได้ไปเพิ่มนะสำหรับตัวท็อปนะคะ กล้องมองบันทึกภาพด้วยนะคุณพี่จ๋าทั้งหน้าและก็หลังเลยนะ ของ Toyota Accessory เสริมแท้ของ Toyota นะคะ ติดไปให้เลยบันทึกภาพหน้าหลังนะ ก็มีให้ครบคุณพี่ คันนี้นะคะน่าสนใจมากๆ ตัวนี้ได้เป็นตัว 1.5 Premium นะคุณพี่คะใครสนใจอยู่ก็โทรมาได้เลยนะ ที่เบอร์ด้านล่างนะ เพราะว่ารถมันค่อนข้างจะสวย สวยมากๆ และไมล์น้อยนะคุณพี่จ๋าดู body ตัวรถ รับประกันให้มีรับประกันหลังการขายนะ ประกันเครื่องเกียร์มีให้นะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยคุณพี่มาดูด้านในกันอีกสักนิดนึงเนาะ ดูด้านในอีกสักนิดนึงเนี่ยมาดูฝั่งคนขับกันบ้าง นะคะ โครงสร้างฝาประตู หน้าหลังซ้ายขวามีเม็ดอาร์คให้อยู่ครบเลยคุณพี่จ๋าเม็ดอาร์คอยู่ครบ ของเดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงแน่นอนคุณพี่จ๋ากระจกเนี่ยพับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ให้ไปเป็นออโต้คนขับ ปุ่ม central lock มี แล้วก็ตัวนี้ปรับกระจกมองข้างได้จากแผงประตูด้านข้างเลยเนาะ detail เส้นลวดลายของเขากราฟิกเขามีมาให้เล็กน้อยเพิ่มกิมมิคนะคะ ดีไซน์ของตัวรถนั่นเอง เนี่ย คนขับคุณพี่เบาะเป็นแบบ bucket seat นะ สภาพสวยเลยนะคะ ลายกราฟิกของเขามี ถือว่าทำมาได้โอเคดูดีเลย สติกเกอร์มอกอะไรอย่างนี้ก็อยู่ครบนะ หัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยคุณพี่จ๋า เบอร์ด้านล่างโทรได้เลยนะ 0811419094 นะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะมากๆ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะมากๆเลยคุณพี่ หายไปหลายแสนอยู่ เหลือ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง ปี 2022.23 ด้วยคุณพี่ จด 7 มีนาปี 66 ไมล์59,000 เท่านั้นนะคะ ไมล์59,000 เท่านั้น ออปชันด้านในมาทบทวนกันอีกสักนิดหนึ่งเนี่ย wireless charge นะคะ ชาร์จไร้สายมีให้ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ เกียร์อัตโนมัติเข้าเกียร์ R มีกล้องถอยให้ออโต้คุณพี่จ๋าหน้าจอตรงนี้ touch screen นะคะ จอ touch screen ขึ้นมา pop up แบบนี้เลย แล้วก็ปุ่ม push start ของเขาจะอยู่ใต้แอร์ตรงนี้นะ อยู่ใต้แอร์ตรงนี้ เนี่ยค่ะ คุณพี่จ๋าสภาพสวยเลยนะพวงมาลัย multifunction ดูวัสดุที่หุ้มของเขามาก่อนคุณพี่ หุ้มมาด้วยวัสดุหนังอย่างดีเลย แล้วเป็นหนังด้านนะคะ คุณพี่จ๋าแต่เป็นวัสดุนุ่มนะ กระชับมือไม่ลื่นไหลนะคะ เวลาเหงื่อออกแอร์แบ็กมีให้รอบคัน cruise control มีให้นะจ๊ะคุณพี่จ๋ากระจก กระจกบานหน้าเนี่ยตั้งปรับหน่วงได้นะก้านปัดน้ำฝนนะคะ ไฟก็ปรับมี daytime มี auto นะคะ แล้วก็มีพวงมาลัย multifunction อีกเยอะแยะเลยคุณพี่ 659,000 บาท คุณพี่ผ่อนอยู่เดือนละ 10,000 นิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับ Veloz 1.5 Premium ปี 22.23 ไมล์แค่ 53,000 คันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ เบอร์ด้านล่างพี่ๆโทรมาได้เลยนะพี่กี้รอ standby อยู่ ตอนนี้ยังไม่ติดจองนะ ยังว่าง ใครที่ชอบนะคะ หลุดจองมาแล้วนะ คุณพี่ ตอนนี้ยังว่าง ติดต่อมิกกี้มาได้เลยนะสำหรับ Veloz คันนี้ ถ้าพี่สนใจก็โทรมาได้เลยจ้า